เปิดเรือนหอ โอ๋ ภัคจีรา เบียร์ สรณัฐ เส้นทางรักจากคนรู้จักสู่ขอแต่งงาน วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 โอ๋ ภัคจีรา ควงเบียร์ สรณัฐ ขึ้นแทนว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงของวงการบันเทิง หลังฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานแบบไม่ทันตั้งตัว ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและเต็มไปด้วยความยินดีของคนใกล้ชิด ก่อนหน้านี้โอเคยเปิดใจถึงเส้นทางความรักกับเบียร์ สรณัฐผ่านรายการคุยแซบโชว์ โดยเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่ไม่ได้มีแผน ไม่ได้ตั้งใจจะมีรักใหม่ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตไปตามจังหวะชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ โอเผยว่าหลังใช้ชีวิตคู่มากว่า 12-13 ปี เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครอีก เบียร์เข้ามาในชีวิตในฐานะคนรู้จักจากกลุ่มเพื่อนและร้านใกล้ด้านที่เธอแวะไปเป็นประจำ รู้จักกันมาหลายปี แต่ในช่วงนั้นยังไม่มีความสัมพันธ์ใดๆ เพราะเธอยังมีสามีอยู่ เมื่อเวลาผ่านไป จังหวะชีวิตทำให้ทั้งคู่ได้พูดคุยและใกล้ชิดกันมากขึ้น จากคนรู้จักกลายเป็นคนที่เข้าใจกัน โอย้ำว่าไม่เคยให้ใครช่วยหาแฟน และไม่ใช่ความรักแบบ puppy love แต่เป็นการค่อยๆดูแล เรียนรู้กันไป โดยมีลูกเป็นศูนย์กลางสำคัญของชีวิต วันที่ความสัมพันธ์ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เป็นฝ่ายชายที่โพสต์ภาพก่อน ซึ่งโอยอมรับว่ารู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้าง เพราะเข้าใจดีว่าสังคมมองเรื่องนี้อย่างละเอียดอ่อน อย่างไรก็ตามเธอเลือกให้เกียรติอีกฝ่าย และเชื่อว่าความรักไม่ควรถูกปิดกั้น เมื่อคบก็คบจริง และสามารถตอบคำถามได้อย่างตรงไปตรงมา ส่วนกระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้น เธอเลือกไม่ให้ค่ากับคนที่ไม่เคยเห็นความทุกข์ของเธอ แต่ให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองและคนที่รักเธอ สำหรับเหตุผลที่เบียร์สามารถชนะใจได้ โอตอบแบบขำๆว่า หน้าตาน่ารักก่อน ก่อนจะเสริมว่า เธอชอบคนเก่ง มีความสามารถ และเมื่อคุยกันไปเรื่อยๆ ก็เห็นถึงความใส่ใจ การดูแล และความเข้าใจซึ่งกันและกัน ท้ายที่สุด โอย้ำว่าเธอไม่เคยเข็ดกับความรัก เพราะมองว่าความรักเป็นเรื่องสวยงาม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่ที่ผ่านมาเป็นความจริง เมื่อแก้ปัญหากันไม่ได้ การยอมรับความจริงและก้าวเดินต่ออาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และหากวันหนึ่งทุกอย่างลงตัว เธอก็พร้อมเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่อย่างเต็มที่ ในแบบที่เหมาะสมกับจังหวะชีวิตของตัวเอง วันนี้เราจะพาไปเปิดบ้านหรูของเธอที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน โดยเธอเปิดบ้านให้ชมกันผ่านรายการตีท้ายครัว โดยเผยสมัยเด็กไม่มีบ้าน เพราะบ้านล้มละลาย ลำบากแบบชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ซึ่งภายในบ้านมีสิงโตที่เสียชีวิตปุ๊บถูกสตาฟไว้ทันที เรียกได้ว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีกันง่าย ๆเลย พร้อมบอกต่อว่าบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ชั้น แต่อยู่กัน2คน พร้อมเล่าว่า แต่ก่อนด้วยความไม่เคยมีบ้าน ก็บอกอดีตสามีว่าทำใหญ่ไปเลย ถ้ามีลูก2คนเราก็จะให้เขาไปอยู่ข้างบนเลย ตนไม่มีบ้านเลยคิดว่าถ้าทำได้ก็ทำเผื่อลูกไปเลย ถ้าลูกมีแฟนเผื่อหลานเข้าไปอีก
ความคิดเห็นเกี่ยวกับเปิดเรือนหอของโอ๋ ภัคจีรากับเบียร์ สรณัฐ เส้นทางความรักของคู่นี้ดูอบอุ่นและเป็นธรรมชาติมาก จากคนรู้จักที่ค่อยๆเติบโตเป็นความรักที่มั่นคง ผ่านการใช้ชีวิตร่วมกัน และการเข้าใจในกันและกัน จนถึงวันที่เบียร์คุกเข่าขอแต่งงานอย่างเซอร์ไพรส์ที่เต็มไปด้วยความตื้นตันใจ และช่วงเวลาที่น่าจดจำสำหรับทั้งคู่ สิ่งที่หลายคนเห็นจากเรื่องนี้คือ ความรักไม่ได้จำกัดที่เวลา แต่อยู่ที่การเติบโตไปด้วยกันอย่างจริงใจ โมเมนต์ขอแต่งงานเป็นภาพที่ทั้งหวาน และเต็มไปด้วยการสนับสนุนจากเพื่อนๆ และภาพการเปิดเรือนหอ คือการเริ่มต้นบทใหม่ที่ทั้งคู่เลือกเดินไปด้วยกันอย่างมั่นใจและพร้อม โดยรวมแล้ว เรื่องราวของโอและเบียร์ถูกมองว่าเป็นเรื่องรักที่น่าประทับใจ และให้กำลังใจคนที่กำลังรอวันหวานของตัวเองค่ะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้ เชิญเมนด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ